และสำหรับเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมีนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างน้องออมดาวนะฮะที่เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับในส่วนของการเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ของเราครับที่ส่งคลิปมาบอกครับว่าขอบคุณทีมงานและก็ขอบคุณแฟนคลับนะฮะที่โหวตให้เขานั้นได้เข้าชิงในชื่อนี้ด้วยครับผมและก็ส่งกำลังใจกันด้วยนะฮะจะเป็นอย่างไรไปติดตามเธอดีกว่าฮะ
สวัสดีค่ะ ออมดาวธนาภาสังกัด SP ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่มีรายชื่อเข้าชิงในงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดสาขาดาวรุ่งหญิงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตแล้วก็แรง support จากทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงของออมดาวด้วยนะคะ ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าขันวาแล้วก็คนบอถึกแท็กนะคะ แล้วก็สามารถติดตามออมดาวได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ชื่อว่าออมดาวธนาภาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ยังคงสามารถส่งกำลังใจกับน้องออมดาวกันได้นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะครับผมผ่านทาง 4 แพลตฟอร์มหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะฮะแล้วก็ไปลุ้นรางวัลพร้อมกันในวันที่ 27 กันยายนนะฮะณโรงละครอักษรา King Power รางน้ำครับผม แล้วก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอบคุณไปด้วยกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับผมและก็ซิต้าครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย